สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้บ้านผักน้อยๆ พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดฮ้านให้ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศผักสลัดค่ะ ผักสลัด คันหมู่มายามก็สิได้ตัดให้หมู่ไปกินนำ นะคะ ผักสลัด ปลูกใส่กระถางค่ะ อันนี้ก็ใบบัวบก นี่แหละค่ะ อันข้างในก็เป็นผักแพวค่ะ ผักแพวถ้าให้หมู่มายาม นี่ค่ะ ผักแพว อันนั้นก็เป็นบาซิลิกุม เป็นผักโหระพาเยอรมันค่ะ ออกดอกแล้ว โอ้ย สิได้ตัดถิ่ม ตัดดอกมันออก มันสิได้บ่แก่ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นผักสลัดค่ะ ผักสลัดนี่ก็ คันพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดสลัดให้ลาวไปเฮ็ดงาน ก็บ่ต้องซื้อค่ะ นี่นะคะ ผักอีตู่ก็มีค่ะ แต่ว่าคือสิบ่ยังดอก มันอ่อน นี่แหละค่ะพี่น้อง ผักงามงาม พี่น้องเอ๋ย นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ ค่ะ คลิปนี้ก็สิจบด้วยผักแพวค่ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า